สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอของใหญ่ นี่ต้อง แอร์ไม่เย็นติ
แม่นครับ
เฮ็ดให้มันวันนี้กองตันหรือยัง
มันเย็นแต่มันเย็นบ่บ่บ่ฉ่ำนะ
โอ้
เย็นพอกระเทือนเลยครับ
<laughs> เพราะกระเทือน เย็นเพราะฉ่ำเย็นเพราะกระเทือน
เดี๋ยวเช็คของเช็คนี่
นี่ อืม ดูของใหญ่เลยพี่น้องนี่ต้องทำงาน ทำอะไร เครื่องโหลดเครื่องโหลดปูนบ่ อันนี้ ช่างกำลังติดตั้งอยู่ ตัวนี้ยักตันพี่ ตัวนี้กี่ตัน
หกสิบครับ
หกตัวนี้หกสิบตัน ของ zoomlion พี่น้อง ศูนย์ขอนแก่นก็มี ที่สนใจนี่มาติดตั้งตรงนี้ เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวผมไปหามุมผมหามุมถ่ายก่อน ของเถ้าแก่ใหญ่แถวดอนเมืองนี่แหละ รถหล่อแกก็มีนน เอสเจ็ดร้อย เดี๋ยวข้อมูลไปสอบถามอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อตอนนี้ดูไปก่อน วิ่งผ่านพอดี อ๋อ โอ้ย เครื่องอะไรก็ลูกพี่
ครับผม
เครื่องอะไรครับ
เครื่องผสมคอนกรีต ไอ้คัดปูนนี่แหละครับ
เอาใส่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับมาต่อต่อกัน เพราะว่ามันคล้ายๆกันแต่แต่แต่มันคนรูปทรงเฉยๆผสมผสมปูนเหมือนกันครับ
เหมือนเหมือนกัน อ๋อ
ผสมปูนผสมเป็นคอนกรีต
เครื่องผสมปูนนะพี่น้อง เวลารถเข้ารถรถเข้ายังไง
ยังไงนะครับ
รถรถใหญ่เข้ายังไง
นี่นะไหนตัวนี้ครับว่าตัวนี้ในกลวยตัวนี้กลวยเทมันจะจะเหมือนเหมือนตัวนั้น ว่าเครื่องข้างบนเครื่อง เทเทลงเครื่องนี้ รถก็ไหลก็มารับ
อ๋อแต่แท่นแท่นนี้ต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้พวกนี้ปูน นะครับ
อันนี้ต้องใช้รถตักด้วยไง
ใช่ครับมันจะเป็นจะมีเลี้ยวรถเล็กอยู่ เลี้ยวเล็กก็จะเป็นยุคตรงนี้ ตักเท่านั้น
อืม
แล้วเอาบล็อกน้ำตักตักตักไปใส่ตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวโม่อยู่คอปเปอร์เล็กอยู่ช่วงตรงนั้นครับ
มันไม่มันไม่เหมือนกันกับตัวนี้
แล้วก็ปั่นไอ้จะมีสายพานที่ขึ้นมาใส่ตรงนี้
อืม
อันนี้มันอันนี้มันสองอันนี้มันสองจุดหก
ไอ้ตัวข้างล่างเขาทำอะไรตรงนี้
อันนี้เป็นกล่องไอ้ กล่องไอ้ กล่องไอ้สเก็ตขึ้นขึ้นไปดำ
อืม
เวลาเอาหินทรายขึ้นไปดำใส่ใส่โม่แล้วก็ผสมครับ
ถามช่างถามช่างนะพี่น้องไม่ไม่รู้ผมถามช่าง <laughs> กี่วันแล้วมานี่กี่วันแล้ว
ครับ ครับผม
มานี่กี่วันแล้ว
ก็เพิ่งมาวันนี้ครับเพิ่งเพิ่งทำวันนี้ครับ
โอ้เพิ่งมาเพิ่งมาวันนี้ มีอะไรร่วงไหมพี่น้องผมอยู่ใต้แท่นปูนนะ นี่แท่นปูนเก่ามีแก เอามาลงอีกที เจอพี่ zoomlion หกสิบตัน ช่างกำลังประกอบรอยก แต่ไดตัวเบลเลอร์นะพี่น้อง เข้าไปใกล้ไม่ได้กลัวกลัวเคนเขาไม่เข้าไปเข้าใกล้ๆหรอก เครนใหญ่ zoomlion รอดูตอนเขายกจะได้เห็นไหมตอนเขายกวันนี้ ยกขึ้นวันนี้ไหมช่าง ยกขึ้นวันนี้ไหม
ขึ้นมาเนี่ยครับ
โอ้ขึ้นวันนี้นะ รอดูพี่น้อง ชิ้นส่วนอะไรมากมายนะพี่น้องแต่ยังไม่จับประกอบกันยังไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร ผมขับรถผ่านพอดี เออก็เลยแวะถ่ายก่อน อยู่ใกล้ๆแถวผมอยู่นี่แหละ เมื่อก่อนยังไม่มีนะแท่นปูนแถวนี้ พอแกลงใหม่ที่นี่เล่นแต่เอสเจ็ดร้อยเท่านั้นเลยรถสวยๆนู่นรถลอยอยู่ข้างในนู่นเอสเจ็ดร้อยเห็นไหม เห็นแต่กระบะแต่รถ กระบะสีฟ้าๆนู่น สีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้า ยกยังลูกพี่ ยังบ่ เป็นแท่นโม่ปูนนะพี่น้อง ชิ้นส่วนเยอะแยะมากมาย ถามช่างช่างบอกว่ายกวันนี้ อันนี้ประกอบประกอบเสร็จไปแล้ว แต่ไอ้นี่ไม่รู้จะวางตรงไหนนะ กองวางกองวางเรียงรายอย่างเงี้ยนี่เป็นจะเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเลย เป็นท่อยาวๆนี่เป็นท่อส่งปูนมั้งไม่รู้ท่ออะไรเนี่ย อะไร เอายังลูกพี่นี่สงสัยช่างจะพักเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย มันก็คงจะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะมั้งพี่น้องนี่ แต่มันเขาบอกว่ามันมีสองระบบอันนี้มันมีระบบเดียวหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ คล้ายๆกันกับตัวนี้ มันใส่แท่นเดียวไม่พอต้องเพิ่มอีกแท่นหนึ่ง ช่างพักเที่ยงแล้วมั้งนี่ วางยังพี่วางคงเข้าไปใกล้ได้ยัง พาไปสำรวจพี่น้องมันมีอะไรมั่ง เครื่องใหม่นะ เครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะ อ๋อเครื่องใหม่แกะกล่อง แท่น อย่าวางลงมาได้ลูกพี่ค่อย ตายเขาล่อได้ค่อยนี่ สงสัยมีเป็นห้องคนขับ ห้องควบคุม control เครื่องนี่เลย รอดูรอดูพี่น้องรอชมกัน แต่ตอนนี้ช่างพักเที่ยงไปแล้ว ดูพี่ใหญ่ดีดีกว่า zoomlion ไง รถเครนติดต่อได้นะพี่น้องเบอร์โทรรับจ้าง ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ เก้าหกห้าสาม ตามเบอร์โทรนี้เลยพี่น้อง ไม่รู้แกรับทั่วประเทศหรือเปล่าหรือว่าเขตขอนแก่นอย่างเดียว ตัวใหญ่นะ อ๋อ สิบตัน สำหรับคลิปนี้ไม่ยาวนะพี่น้อง เพราะช่างเขาพักเที่ยงแล้วไม่มีอะไรถ่ายให้ดู เดี๋ยวเขายกเวลายกก็มาถ่ายให้ดูใหม่อีกที ผมไม่ไปไหนแล้วทีนี้อยู่ตรงนี้แหละ รอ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 ชมกัน